หลังจากเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ คันจริงพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ซีพี Foton iBlue รถบรรทุกไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้าไม่มีการเติมน้ำมัน เปิดตัวด้วยราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับในรุ่น iblue แปดสิบห้า ตามผมไปดูเขามีอะไรยังไงบ้าง ด้านหน้าเป็นรถในสไตล์ของ หก ล้อนะครับ จริงๆมีรุ่นที่เป็นรุ่น สี่ ล้อด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เอานำเข้ามาจำหน่ายนะ ตอนนี้ยังเป็นแค่รุ่น หก ล้ออยู่สำหรับตัวแรกที่เปิดพร้อมขายเนี่ยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี อันนี้เป็นหลอดธรรมดานะครับ มีนี่สำหรับที่ลากด้วยครบถ้วน สวยไหม ดูในสไตล์ของ Transformer อยู่แล้วฮะตัวนี้ ซีพี โฟตอนนี้เป็นแบรนด์ของจีนนะครับ เป็นการร่วมทุนกับทางกลุ่มของเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มของโฟตอนนะครับถามว่าจะมีแผนประกอบในประเทศไทยหรือเปล่า มีนะ มีโอกาสนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เป็นการนำเข้ามาก่อนนะ มาดูในส่วนของคุณภาพของวัสดุต่างๆ ชิ้นนี้เป็นเหล็ก พลาสติก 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 ถามว่าทำไมถึงเป็นพลาสติก เพื่อช่วยลดน้ำหนักนะครับ เพราะแบตเตอรี่เขาค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับ แต่ดูคุณภาพการประกอบผมว่าไม่ด้อย ดีเลย เท่าที่จับดูจากของหลายชิ้น กระจกนี่มีเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพื่อช่วยในเวลาที่เราเข้าไปจอดนะครับ มันจะดูปลอดภัย นี่ เสียงปิดประตู ดีนะ อันนี้แน่นเลยอ่ะ นี่ มาดูที่ล้อ ยางได้ยางเป็นตัวยี่ห้อ จี ที จี ที นี่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำยางสำหรับรถไฟฟ้า บอกเลยยางรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีโครงสร้างสำคัญสองส่วน คือเนื้อของยางจะต้องแข็งแรงกว่า จะมีเนื้อที่หนากว่า ขณะที่ตัวโครงสร้างโครงสร้างยางที่เป็นภายในก็จะต้องแข็งมากกว่าปกติทั่วไป เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งน้ำหนักมากกว่า สองเวลาที่เบรกเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ friction ก็คือการยึดที่มากกว่ารถยนต์ปกติทั่วๆไป และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ล้อนี่เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำไมต้องเป็นอลูมิเนียมง่ายๆครับ ลดน้ำหนัก แล้วก็เพื่อความแข็งแรงข้างด้านหน้าและด้านนี้ด้วย ระวังนะหายได้ง่ายๆนะ ล้อแบบนี้เพราะว่าถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะครับ หัวใจในการขับเคลื่อนนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบตัวเดียวขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับ พิกัดกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตร กับรถไซส์ขนาดนี้รองรับการบรรทุกได้ประมาณ สามจุดสี่ ตันนะครับ นี่เฉพาะถ้ารวมทั้งรถทั้งคัน รวมน้ำหนักตัวของตัวรถด้วย บวกน้ำหนักบรรทุกเนี่ยรองรับได้สูงสุดถึง หก ตันนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ หรือ แอล เอฟ พี แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาวส์นะครับ ตัวนี้เป็น แอล เอฟ พี สามารถทนความร้อนได้สูงนะครับ อุณหภูมิ หกสิบ องศาได้อย่างสบายๆ ระยะทางวิ่งไกลสุดคือ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ จุดใหญ่ใจความที่ทุกคนอยากรู้มากๆ เห็นเปลือยๆแบบนี้ คือความแข็งแรงและกันน้ำได้แค่ไหนอย่างไรบ้าง ทุกระบบทั้งคันทั้งตัวรถเนี่ยนะครับ ผ่านมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ลุยน้ำได้ สามสิบ นาทีโดยปลอดภัย แต่ถ้าเกิน สามสิบ นาทีคือหวาดเสียว และสำหรับแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว ผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด คือสามารถแช่น้ำได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง วัน ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องว่าขับลุยน้ำแล้วจะช็อตนะครับ สามสิบ นาทีปลอดภัย มีอะไรให้เราดูบ้าง ชิ้นนี้คือระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นตัวควบคุมพวงมาลัย ซึ่งเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แต่จะมีระบบไฮดรอลิกช่วยอยู่ด้วยนะ คุณเห็นปั๊มตัวนี้ไหม นะ นี่นะครับ ถัดมาตัวนี้คือตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ต่อตรงเข้าไปที่เพลาและเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนการลากหรือถ้าในกรณีที่แบตหมดแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรจำเป็นจะต้องลากรถถอดเพลาครับ แล้วลากไปได้เลย ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนนะครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่นี่ครับ พี อี ยู ชุดควบคุมการทำงานของมอเตอร์ ตัวนี้ Power Electric Unit จะไปซ่อนอยู่ข้างในตรงโน้น อีกหนึ่งจุดที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ตัว Onboard Charger นะครับ โดยการชาร์จเนี่ยรองรับได้สูงสุดคือ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ถ้าชาร์จด้วยไฟบ้านก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงเต็มนะครับ ส่วนการชาร์จเร็วนะครับ ด้วย ดี ซี ชาร์จ จากปริมาณแบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ และจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง โดยหัวชาร์จจะเป็นแบบ เอ ซี Type ทู นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ดี ซี ชาร์จจะเป็น ซี ซี เอส Combo ตามมาตรฐานในประเทศไทยอย่างนี้ ภายในห้อง หัวเก๋งเนี่ยครับ ก็ ดูแล้วทันสมัยดีนะครับ ก็คือเป็นสไตล์รถบรรทุกเลยแท้ๆเลยครับ มีแอร์ เป็นแบบมือหมุนนะครับ เกียร์เป็นเป็นเกียร์ อาร์ เอ็น ดี มีแค่นี้เลยครับ มี power outlet ที่เก็บของทางด้านบน โอ้ หัวเก๋งกว้างใหญ่ไพศาล ตัวเบาะนั่งสบายดี คนตัวใหญ่ขับได้ง่ายๆ นี่อยู่แค่นี้เบรกมือ ดูแล้วน่าจะขับง่าย แต่จะขับง่ายหรือไม่ ไปดูวันนี้ผมมาทดลองขับด้วย เข้ามาใน ห้องโดยสารแล้ว และเราจะไปทดลองขับกันนี่หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดเข้ามาเหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปเลย อ่า ready ขึ้น โอเค อ่า เหมือนการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า คันอื่นๆทั่วๆไปไม่แตกต่างเลยโหยหน้าจอดูอลังการมากชอบอ่ะ ดูล้ำสมัยดี มีที่วัดอุณหภูมิด้วย สามสิบเอ็ด องศา แบตเตอรี่ตอนนี้มีไฟอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกไว้ว่าวิ่งได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรอ่าดีนะ แอร์เปิดแอร์เย็นไม่มีเกียร์ P นะครับ เวลาจอดใช้เกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นมา มา ลองขับกันดูตำแหน่งของ เบรก ทดสอบน้ำหนักเบรกก่อนดีโอเคพร้อมหมุนไป ก็จะมีเสียงการทำงานของมอเตอร์มีเสียงของพัดลม เฮ้ยพวงมาลัยเบาแฮะเบากว่าตัวเอามาร์คปกติที่ใช้เครื่องยนต์อันนี้ผมเคยขับเอามาร์คมาแล้วมันยังหนืดแต่มันเบามือเราไม่ต้องออกแรงเยอะ ไปนี่ลองกดเร่งที่ผมกดเต็มเลย นี่โอ้โหเบรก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  โอ้เบรกนี่ก็ต้องทำความคุ้นเคยกันสักนิดนึง นะเพราะว่าเบรกรถไฟฟ้านี่จะใช้ระยะกว่าเบรกรถปกตินิดหน่อยต้องกดหนักนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันสลาลมนี่ความเร็วประมาณสามสิบนะครับยี่สิบกว่าถึงสามสิบนะครับ นี่ เฮ้ยคล่องตัวคล่องดีเลยอ่ะ ขออีกสักรอบหนึ่งลองหมุนอีกสักที ไปกดหนักๆเออกดเร่งขึ้นดีมามาเร็วอ่ะ เนี่ย โหร้อยเมื่อกี้กดไปเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะครับ ก็คือ maximum เลย maximum output ก็คือแรงม้าสูงสุดโผล่มาเลยทันทีแบบรวดเร็วมาก แต่ตัวรถเนี่ยจำกัดความเร็วไว้ที่เก้าสิบกิโลเมตร เนาะ โอ้ ลองสลาลมให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง หุยขับง่ายอ่ะขับแบบ ง่ายกว่าตัวเอามาร์ค เอามาร์คที่เป็นเครื่องยนต์น่ะเอออันนี้ดี คือเคยเคยขับหกล้ออยู่นะครับแล้วก็ที่ได้ไปลองเอามาร์คคราวนั้นก็ รู้สึกว่าบางช่วงบางตอนที่มีน้ำหนักบรรทุกคือมันน้ำหนักบรรทุกไม่เยอะยังมีโครงอยู่บ้างพอเราขึ้นความเร็วสูงๆนะครับแต่พอคันนี้ โอ้ยมันโครงน้อยกว่ากันแบบชัดเจนเลยอ่ะวันนี้มีน้ำหนักบรรทุกอีกแปดร้อยโลนะแล้วก็ตัวรถเองก็ค่อนข้างหนักอยู่มันก็เลยทรงตัวดี ขับแล้วให้ความรู้สึกที่ดีแฮะ หลังจากขับมาแล้วบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาคือ แน่นอนการขับขี่ที่ดีกว่ารถที่เป็นแบบเครื่องยนต์ธรรมดาทั่วๆไป แต่จุดเด่นที่ถือว่าเป็นจุดใหญ่ใจความที่สุดของการเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าคือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ถูกกว่ากันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันนะครับคำนวณง่ายๆแบบนี้รถคันนี้ iblue แปดสิบห้า ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเปรียบเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน บาทง่ายๆว่าถูกกว่ากันประมาณ เจ็ดแปด แสนน่ะต้นทุนค่าวิ่งต่อหน่วยของการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่กิโลเมตรละประมาณบาทกว่าๆถึงสองบาท หนึ่งจุด เอ็กซ์ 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 ขึ้นอยู่กับคุณได้ไฟมาจากไหนอย่างไรราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถน้ำมันภายใต้เงื่อนไขเดียวกันต้นทุนในการวิ่งต่อระยะทางหนึ่งกิโลเมตรประมาณสามบาทกว่าหรือถ้าคิดง่ายๆก็คือกิโลเมตรละประมาณหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์จุดคุ้มทุนถ้าคุณวิ่งปีละ หนึ่งแสน กิโลเมตรประหยัดได้ปีละแสนห้า หกปีคุณประหยัดได้ เก้าแสน บาทเมื่อใช้ iblue แปดสิบห้า ที่เป็นรถแบบ EV เห็นไหมแค่นี้ก็คุ้มทุนแล้ว หก ปีเท่านั้น ยิ่งวิ่งมากยิ่งคืนทุนไวนะครับ เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ต้องกลัวว่าพนักงานของคุณจะลักน้ำมันไปขาย เพราะลักไม่ได้ และไม่ต้องกลัวเรื่องการขับออกนอกลู่นอกทาง เพราะระยะทางวิ่งถูกจำกัดด้วยปริมาณไฟฟ้า ซึ่งนี่ก็นอกจากเป็นจุดเด่น ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกประการหนึ่งก็คือ เขามีระยะเวลาในการรอชาร์จที่ค่อนข้างนานอย่างที่ผมเรียนไว้ในตอนต้น ตรงนี้ถ้าคุณแก้ปัญหาได้หรือการรอชาร์จไม่ใช่ปัญหา มันจะเป็นแต่เรื่องดีๆเลย ถามว่าน่าซื้อน่าคบหาไหม ผมเชียร์มาโดยตลอดนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการ การใช้รถไฟฟ้า ควรเริ่มต้นด้วยขนส่งสาธารณะ หรือโลจิสติก หรือการบรรทุกในลักษณะนี้เลยครับ นี่คือเหมาะมากตอบโจทย์มากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เพราะมีระยะทางวิ่งที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้ว คุณจะรู้เลยว่าคุณจะได้ชาร์จเมื่อไหร่อย่างไร การบำรุงดูแลรักษาแทบไม่ต้องกังวลเลยครับ มีแค่เรื่องของระบบน้ำเนี่ยระบบมอเตอร์ ระบบระบายความร้อน ยางที่คุณจะต้องเปลี่ยนและดูแล นอกนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำมันเครื่องไม่ต้อง น้ำมันเกียร์ไม่ต้อง ประหยัดไปได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ ส่วนโปรโมชั่นลองมาคุยดูนะครับ สุดท้ายคือเขาแถม ที่ชาร์จด้วย ซื้อคันเดียวก็แถมที่ชาร์จธรรมดา ซื้อ สอง คัน แถม wall box และถ้าซื้อ ห้า คันขึ้นไป แถมตู้ชาร์จ ดี ซี มีใครแถมบ้าง มี ซีพีโฟตอนผมฟังแล้วผมยังตกใจ แถมตู้ชาร์จ ดี ซี ลองมาคุยดู